ร้องอาละวาดเป็นอย่างไรและคุณพ่อคุณแม่มีวิธีจัดการอย่างไรคลิปนี้มีคำตอบไปฟังเลยค่ะ สวัสดีค่ะหมอนุชจากเพจครอบครัวสุขภาพดี by หมอนุชนะคะวันนี้หมอมีเรื่องร้องอาละวาดมาฝากนะคะร้องอาละวาดในลูกเนี่ยก็จะเกิดได้ตั้งแต่อายุประมาณ9เดือนจนถึง3ขวบนะคะก็เป็นการร้องที่รุนแรงกว่าร้องปกตินะคะส่วนใหญ่เด็กก็จะลงไปนอนที่พื้นเนาะฟาดแขนฟาดขาแล้ว เรียกว่าชักดิ้นชักงอเนาะแล้วก็บางทีก็อาจจะมีทำร้ายตัวเองทำร้ายผู้อื่นหรือทำร้ายข้าวของนะคะบางทีเนี่ยถ้าร้องเยอะๆเนี่ยบางทีก็จะเป็นเหมือนร้องดั้นหรือร้องกั้นนะคะก็จะเหมือนหยุดหายใจเนาะแล้วก็อาจจะมีซีดมีเขียวแต่ปกติเนี่ยภาวะนี้จะร้องไม่เกินประมาณ5นาทีนะคะส่วนใหญ่ถ้าเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็จะตกใจนะคะไม่รู้ว่าจะจัดการยังไงนะคะการร้องอาละวาดในลูกเนี่ยส่วนใหญ่ก็เกิดจากการที่ลูกเขามีอารมณ์โกรธหรือ โมโหนะคะเพราะว่าอาจจะเกิดจากการขัดใจเนาะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะพบได้ในเด็กอายุประมาณ 2-3 ขวบนะคะซึ่งเป็นพัฒนาการที่ปกติของเขาเนาะเพราะว่าวัยนี้เขากำลังเรียนรู้เรื่องการจัดการกับอารมณ์นะคะแล้วเขาก็ยังแสดงความรู้สึกได้ไม่ค่อยดีเขาก็เลยแสดงออกมาโดยการร้องอาละวาดนะคะถ้าเกิดว่าเด็กที่มีเรื่องพัฒนาการบกพร่องบางทีก็อาจจะเกิดอาการได้บ่อยนะคะส่วนสาเหตุอื่นก็อาจจะเกิดจากการรับประทานยาบางอย่างเนาะอย่างเช่นเป็นหวัดเนาะรับประทานยาลดน้ำมูกที่ทำให้ง่วงนอนเนาะเวลาง่วงนอนเขาก็อาจจะงองแงนะคะหรืออาจจะพบบ่อยในเด็กที่มีพื้นอารมณ์ที่เป็นเด็กเลี้ยงยากนอนยากกินยากนะคะเขาก็จะมีภาวะนี้ได้บ่อยนะคะ หรือในบ้านที่เลี้ยงแบบตามใจมากเกินไปนะคะหรือเคร่งครัดเกินไปเนาะ แล้วก็ในบ้านที่คุณพ่อคุณแม่อาจจะเป็นคนขี้โมโหเนาะลูกเขาก็จะซึมซับไปด้วยนะคะ บางทีเราก็อาจจะใช้ความรุนแรงในการลงโทษเนาะลูกเขาก็อาจจะคิดว่าความรุนแรงหรือการทำร้ายกันเนี่ยเป็นเรื่องปกติ นะคะ ถ้าเกิดว่า ลูกมีร้องอาละวาดเนี่ยเราจะทำอย่างไรนะคะทางที่ดีเนี่ยก็คือควรจะป้องกันดีกว่าเนาะการป้องกันก็คือเราก็ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกเนาะในเรื่องการควบคุมอารมณ์เนาะ ใช้เวลาคุณภาพกับลูกนะคะอย่างน้อยเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยก็ต้องอย่างน้อยสัก1ชั่วโมงเนาะเพื่อแบบ เล่นกับลูกเนาะพูดคุยกับเขาเนาะอาจจะอ่านนิทานเรื่องนิทานที่เกี่ยวกับการจัดการกับอารมณ์นะคะ ก็ในบ้านเนี่ยก็ต้องมีกฎระเบียบนะคะที่ทุกคนเนี่ยจะต้องทำตามเนาะเราก็ต้องสอนให้ลูกเนี่ยพูดแสดงความรู้สึกเวลาที่เขาไม่พอใจหรือโมโหเนาะเขาจะได้พูดออกมาแทนการร้องอาละวาดเนาะเสริมพลังทางบวกถ้าเกิดว่าเขาทำได้นะคะแล้วถ้าเกิดว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงข้อตกลง ระหว่างลูกเนี่ยเราก็ต้องบอกลูกแต่เนิ่นๆเนาะเพื่อเขาจะได้เตรียมใจนะคะ อันนี้คือวิธีการป้องกันนะคะ ส่วนวิธีการจัดการถ้าสมมุติว่าลูกเกิดการร้องอาละวาดลงไปดิ้นฟาดแขนฟาดขาแล้วนะคะ แล้วอาจจะมีการทำร้ายตัวเองอย่างเงี้ยคุณพ่อคุณแม่ก็จะต้องจัดการเนาะถ้าเกิดว่าเป็นเด็กเล็กที่ลงไปดิ้นอย่างเดียวนะคะ ก็อาจจะแค่เบี่ยงเบนความสนใจเนาะแต่อย่างแรกคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องควบคุมสติเนาะต้องแบบเฉยๆเนาะไม่ตื่นตระหนกนะคะสักพักเดี๋ยวลูกก็หยุดไปเอง ถ้ากรณีที่ลูกมีการทำร้ายตัวเองทำร้ายข้าวของหรือทำร้ายคนอื่นนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็จะต้อง เอาลูกออกจากสถานการณ์นั้นนะคะ ก็โดยไปอุ้มเขาแล้วก็จับมือเขาแบบนิ่งๆเนาะแล้วก็ออกมาจากสถานการณ์นั้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเขาก็จะหยุดร้องไปเองเนาะหลังจากที่เขาหยุดร้องแล้ว เราก็มาพูดคุยอีกทีนึงเนาะว่าหนูรู้สึกยังไงนะสอนเขานะคะ ว่าควรจะพูดแสดงความรู้สึกออกมาเนาะส่วนอาการร้องอาละวาดที่คุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องพาไปหาหมอนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าอายุมากกว่า4ขวบแล้วยังมีอาการอยู่เนาะก็แสดงว่าเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพหรือเปล่าเนาะปัญหาเรื่องพัฒนาการ ปัญหาทางสายตาหรือทางหูการได้ยินนะคะ หรือเป็นบ่อยมากเลย วันหนึ่งเป็นเกิน3ครั้งเนาะครั้งละเกินแบบ15นาทีนะคะ อย่างนี้ก็ควรจะพาไปพบแพทย์สำหรับเรื่องร้องอาละวาดและวิธีจัดการนะคะ หมอก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ